อุ้ยสองดาวไอ้เหี้ยงานงอก ครับสวัสดีครับกับผมพี่หมีใจดีนะครับและนี่คือเกมในตำนาน gta San Andreas นะครับผม กลับมาสู่บ้านนะครับ ซี เจ หลังจากได้รับข่าวว่าแม่ตายนะครับแล้วก็ออกมาจากคุกนะครับ ก็กลับบ้านเกิดนะครับผม อ้าวตำรวจมาเจ้าเดิม ไอ้ห้าเซนนั่นเอง ออกมาจากรถเดี๋ยวนี้ และยกมือขึ้น แล้วก็คุกเข่าลง หมอบลงไปกับพื้น นั่นแหละดีมาก ไอตัวร้ายตัวตัวร้ายเลย เฮ้ยเราเจอเงินยาเสพติด เฮ้ยนี่มันเงินยาเสพติดนี่หว่า ไม่ใช่นะ นั่นมันเงินของผม ไม่ต้องพูดมากไปขึ้นรถ ว่าไงข้าวไม่เจอกันนานนะ นี่เป็นเงินยาเสพติดของแกใช่ไหม ไม่มันไม่ใช่เลยอย่าเข้าใจผิด ไปขึ้นรถไป โถ่เอ้ย หอหัก ระวังหัวอื้อหือแม่งเอ้ย เฮ้ยใส่หัวไป เป็นตำรวจเลวนะครับเรื่องนี้ไม่มีตำรวจดี มีแต่ตำรวจเลวแล้วเราก็เลวกับตำรวจอีกทีหนึ่งนะครับ ในโลกแห่งความจริงก็ร้ายๆฮะ เป็นไงงานศพแม่แก ยังไม่ได้ไปเลย ตอนนี้มีข่าวว่า เจอศพตำรวจแล้วก็เจอปืน แล้วเราก็ตรวจพบได้ว่ามันเป็นปืนของแกน่ะ ผมไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยซ้ำ จะเป็นปืนของผมได้ยังไง ไม่ตำรวจบอกว่าเป็นปืนของแกก็คือปืนของแก นี่คุณต้องการอะไรจากผมเนี่ย ไม่ เรายังไม่ต้องการอะไรจากแกตอนนี้แต่ถ้าเราต้องการเราจะมาหาแกเอง นี่มันเป็นปืนของแกแกก็ยอมรับมาซะ โอเค ตอนนี้เรายัง ได้ข้อมูลอะไรจากแกได้ไม่มาก เราก็จะปล่อยแกไปก่อนแต่ถ้าเราต้องการอะไรเราจะไปหาแกเองนะเอา ปล่อยมันที่นี่แหละบ้านะที่นี่นะ นี่มันถิ่นของโอ้ย แถวนี้มันเถื่อน ให้ตายสิ เราต้องกลับบ้าน เงินก็ถูกยึดไปหมด นี่กูออกมาจากคุกวันแรกกูก็ แย่ขนาดนี้แล้ว โอเคครับผม สวัสดีครับ ผมพี่หมีนะครับ ใจดี ก็สวัสดีเป็นทางการอีกครั้งนะครับผม ก็คลิปคลิปนี้นะครับ พี่หมีก็จะเข้ามาเล่นเกม gta San Andreas นะครับ ในเวอร์ชั่นของมือถือนะครับ ยังไงการแปลของพี่หมีก็ไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไงก็อย่ามามากกันนะ ก็จะแปลแล้วก็เล่นตามเนื้อเรื่องนะครับผม โดยไม่ใช่สูตรอะไรนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันสูตรไม่ได้นั่นเอง อ่า ครั้งแรก วิธีการเลี้ยวเหรอ เลี้ยวแบบไหน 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 เอ่อ เลี้ยว เอาแบบนี้แล้วกัน ที่เคยถนัด เล่นในมือถือมันต้องอารมณ์ประมาณนี้แหละ โอเค บ้านมาถึงบ้าน แชวบ ลง และนี่ก็คือบ้านของเรา บ้านไม่ใช่บ้านของเรา บ้านแม่ของเรา กลับมาอยู่บ้านแม่นะครับ ที่เราเกิดมา โอ้ ความหลังมันกลับมาแล้ว โอ้ นี่ไง อ่ะ รูปแม่ รูปแม่หรือรูปพ่อ จำไม่ได้ หยุดนะ คราว วางมันลง ฉันจะไม่ไหวกับแกแล้ว โห มีความหลังที่ไม่ค่อยดีนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปอยู่ในคุกนะครับ ก็สไตล์แก๊งเกอร์ แก๊ง นะครับ โอ้ แม่
You picked the wrong house, fool!
เฮ้ย มาปล้นผิดบ้านแล้ว
Hey, hey, Big Smoke, it's me, Carl.
ไอ้ขี้ ยาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสโมก สโมกนี่กู เอง
Chill, chill.
ข่าว ข่าวไงเล่า
C J.
ซีเจ โอ้ไอหมาน้อย
Oh, my dog, what's up?
เป็นไงมั่งวะแก
Hey, baby, you okay, man?
โอ้
Nah, man. It's my mom, homie.
ก็ ไม่ดีอะแม่ตาย
Hey, I don't know why this had to happen,
เอ้ย ไม่เป็นไรนะ
but I promise you, I'ma find out who killed your mom.
นายยังมีพวกเราอยู่
The streets is cold, dog. Like it says in the book.
นะ ก็เหมือนหนังสือที่เราอ่านไง
And cursed.
หนังสือ
What fucking book?
หนังสือบ้าอะไรของเองวะ
Same things make us laugh,
ก็หนังสือที่ทำให้เราหัวเราะ
make us cry.
แล้วก็ร้องไห้ไงล่ะ
But right now, we gotta take care of our business.
ไป
Go see your brother at the cemetery.
ไปงานศพของแม่แกกันดีกว่าปะ พี่ของแกรออยู่ที่นั่นน่ะ โอเค มันก็เพิ่งกลับกลับมาเนาะ อ่า เนี่ยรูปของแม่เรานะครับ
You wanna drive? Yeah, that's cool.
ไป
Nice car, Smoke.
ก็โอเคอะ สโมก
It's not cut. Keep it valid.
ไอไอควัน
Keep it real.
สโมกก็ขับรถพาเราไปที่ สุสานนั่นเอง
I miss you these five years, man. They're gonna be real happy to see you.
แปลไม่หมดนะครับ เพราะว่าขับซับสับแสลงมันเยอะ แล้วก็
Hey, what's up, y'all?
ไม่เก่งภาษาอังกฤษขนาด นั้นนะฮะ
Look who I found hanging around.
ยังไงขออภัยอีกครั้งนะครับ ไง ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะ นี่พี่ชายของเราที่ใส่หมวกอยู่นะครับ
Gone, man.
That's another funeral you ran away from, fool.
อันนี้แปลว่าอะไรวะ
Just like Brian's.
แล้วไง
Hey, she was my mama too.
แกก็ไม่ได้มา งานศพแม่
Not for the past five years she wasn't, nigga.
มันห้า ปีแล้วด้วย
And where the fuck you think you going?
พอกันทีเธอ น่ะ
What? Get out my face.
ฉันจะไปหาแฟนฉัน
I'm going to C C's.
The hell you are, girl.
แฟนของ แกเหรอแฟนของแกที่เป็นแก๊งคู่อริ
You ain't messing with them S Heads. You know we beefing.
ของเรานะนะ
Ain't nothing but a bunch of lowlife.
Look, I love him, and what the fuck are you?
แล้วพี่จะไปรู้อะไร
At least I got principle.
Oh, and I guess that makes you an upstanding American.
แพ่พี่ก็เอาแต่ ใจของตัวเองนั่นแหละ
Carl, tell him.
Carl, don't tell me shit, bitch.
As long as he treat her right, disrespect you, and he did.
How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours.
Fuck you, sweet
Oh, shit.
asshole.
โอ้ยอีนางเวนเอ้ย ลองบ้าเอ้ย
Real fuck. Everything.
มันแย่ไป หมด
What you mean?
What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Hey, let me show you running, man.
ใช่งาน ศพนายนั่นหลุมศพแม่นายนั่นหลุม
Tony's buried over there. Little devil over there.
ศพ
And big devil over there.
หลุมศพเพื่อน เราไอ้คนนั้นไอ้คนนี้
Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then ask questions second.
รู้สึกว่าจะกลับการกลับมาระหว่างห้าปีที่เราไม่อยู่นะฮะ มันจะเกิดเรื่องแย่ๆนะฮะ ระหว่างแก๊งกับแก๊งสองแก๊งของเรานะครับ
Ballers!
พูดแล้วก็มาแล้วครับผม
Drive by! Incoming!
แก๊งชาวม่วงนะฮะ โอ้โห อีเวรถกู
We gotta get back to the hood, man.
แถวนี้มันเถื่อนเว้ย
It's too crazy round here.
ไปกันดี กว่า
Grab a bike and pedal.
จักรยานตรงนั้น เร็ว
Even you ain't forgotten that. Follow my lead.
คิดถึงความหลังกันหน่อย ไป หรือฟื้นความหลังกันหน่อยเว้ย โอ้โห นี่กูต้องขี่จักรยาน
Takes you back some, huh, C J?
มึงขี่กันให้ไวกว่านี้ได้ไหมนี่มึงหนีกันอยู่นะ
Yeah.
Things has changed around here.
ไม่ใช่เหรอ ฮะ
C J, watch your back round here, man.
นี่มันจะ
How I get so bad?
มึงจะ ปั่นจักรยานเล่นกันเป็นแฟนฉันหรือไง โอ้เย โอ้เย อย่างเงี้ยเหรอ เร็ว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 
I thought this was family's turf.
อันนี้ก็ เป็นอยู่ในส่วนของภารกิจนะครับ
Yeah, it's Temple Drive family.
พี่ หมีก็จะไม่ตัดข้ามนะ
We don't roll with them no more.
ครับ ขี่ตามพี่มันนะครับ ไอไอหวานนะฮะ สวีท ไอหวาน ขอเรียกไอหวานแล้วกัน ไอสโมกนั่นก็ไอไอสายควัน อาจจะเลี้ยวหรือจะไปยังไง ตามมันไปแล้วกัน ไปไป พี่นำไป พี่พี่หวาน รถมาตามกูเปล่าวะ
Shit, a baller's car's onto us.
เฮ้ย
Split up.
เร็วๆหน่อยเว้ย มันตามมาแล้ว
Keep up, motherfucker. You just a liability, C J.
ซีเจมึงจะกลับมาทำไมวะ กลับมา คุมเกมหรือไง
Why you bother coming back?
ฮ ะไอ้ลูกหมา
Straight back into the game, right, dog? Damn drug addict.
รู้แล้วน่า
Wasn't this bad before you left?
โถ่ย
East Coast got you all thinned out, home.
ทำไมมันต้องดูถูกดูแคลนเรานักหนาวะ ไง ทางไหน เออ ขี่ไป จะกระโดดทำส้นตีนอะไร พอมันเป็นโดยรูปแบบมือถือแล้วการ control อะไรมันยากกว่าในคอมหรือในเพย์เกมเพย์นะครับ อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอิบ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 เสียงนกร้อง <laughs> นี่กูอยู่ภายในสวนหรือเปล่าเนี่ย อ้ากระโดด พาไป เอ้ย เดี๋ยวก่อน เหมือนใครโดน รถเอาไปเกียดแดก <laughs> เอ้า ไอ้ไอ้พวกแก๊งม่วงยังตามมาอีก อือหือ ไปไปไปโอ้ยมันไล่หน้าดูเลยเว้ย วิ่งกลับบ้าน ปั่นจักรยานกลับบ้าน
Move it, C J. You embarrassing us, nigga.
เร็วเว้ยซีเจไอ้ลืมดู
Come on, C J. You can't keep up with the fat man.
มัวแต่อ่านซับ <laughs> โอ้ย ภารกิจแรกกูก็จะตายห่าอยู่แล้ว โอ้โหรอกูด้วย รอกูด้วย รู้สึกว่าแต่ละคนมันจะรู้สึกว่าเราเป็นตัวถ่วงของในแก๊งมั้ง
What's the matter, fool?
Come on, man. You gotta keep up.
เออ โอ้
I got with them motherfuckers, though.
โอ้ยรอดมาได้
Showed them niggas who's gangster.
เว้ย
Ryder, nigga.
So when you leaving, Carl?
ไอ้เจ้าแก๊งพวกนี้มัน
I ain't sure.
มันเราข้ามไปถิ่นของ มัน
Thought I might stay. Things is fucked up.
ตอนนี้ มันไม่เหมือนเดิมแล้วเว้ย
Well, the last thing we need is your help.
Ah, man, I won't let you down.
อยู่ที่เนี่ยนายต้องระวังตัว
I swear.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some?
I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Yeah,
แล้วก็อีก อย่างหนึ่งนะ
get yourself some colors, fool.
ไป
And a haircut.
เปลี่ยนทรงผมกับเสื้อผ้า
It's embarrassing to be seen with you.
ซะด้วยล่ะ กูไปกับมึงแล้วกูอายแทนชิบหาย เอ้า <laughs> ก็กูเพิ่งออกจากคุกเนาะ โอเค ตรงนี้ตัดข้ามเลย กลับมาแล้ว Home Coming ซี เจ และนี่คือในบ้านของเรา มาสำรวจกันในบ้านดีกว่านะครับ อ่ะ จุดเซฟ แล้วก็ชั้นบนก็สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้นะฮะ พี่หมีเซฟไว้สองเซฟ เซฟที่เล่นนอกรอบกับเซฟที่เอาไว้เล่นมันๆนะฮะ กับเซฟที่ในคลิปนี้นะฮะ เนื้อเรื่องหลัก แต่ถ้าไหนที่จะต้องนอกรอบก็ ก็จะไปเล่นนอกรอบนะครับ ไม่ได้เอามาลงนะฮะ ตรงนี้มี กล้อง ตรงนี้เปลี่ยนเสื้อผ้า เออ พี่หมีไม่แน่ใจว่า เกมในเวอร์ชั่นของมือถือเนี่ย จุด ของต่างๆมันยังอยู่ที่เดิมไหม แบบเดียวเนี่ยกับในคอม พี ซี อ่ะ โทษสายเข้าเว้ย
Hello?
Hey, thought I'd explain some shit.
เออ
Sweet. Hey, what's up?
ว่าไง
Since you've been away, shit has changed around here.
สวิต
Grove Street families ain't big no more.
เองก็ ไปหา
Seville Boulevard families and Temple families are beefing and split with the Grove.
เพื่อนเอง ไปหาเพื่อน บ้าง แล้วก็ จัดการเรื่องทรงผมแล้วก็
Now we so busy, Central and Ballas and Vagos are taking over.
เสื้อผ้าด้วยล่ะ โอเคตัดข้ามไปเลย เกียรไป
So what?
อ่ะมีปืนอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็บนหลังคา จะมีปืนกลอยู่ไม่แน่ใจมีไหม เฮ้ยมีเหมือนกันเว้ย ยังอยู่ <laughs> สโมกเอ๊ะไม่ใช่
My first pimp
ชื่ออะไรวะจำไม่ได้ชื่อ โอเคจำไม่ได้ไอไอตัวเนี้ย ไอตัว ขี้ยา
Hey, man, what you want?
เฮ้ยมาหาอะไรวะ
Seeing my homie. What's up with you?
ก็มาหากลับมาหาบ้านเนี่ยมา
Yeah, homie, yeah, yeah, it's good to see you back.
หาเพื่อนไง
No homie love? No hug?
ไม่ดีใจกันหน่อยเหรอที่กู กลับมาอยู่เนี่ย
Oh, for sure, for sure, my nigga, my bad.
โอ้ต้องการให้ กอดสินะ
What's cracking with you?
อ่ะพอใจยัง
What you strapped for?
มึงนี่ขี้งอนชิบหาย
Man, some pizza place keeps paying over our hit up, man. Shit is beautiful.
มึงพูด เร็วไป
Teach the whole a lesson.
กูแปลไม่ทัน
Fucking Grove Street, man.
เฮ้ยแล้วมึงเอาปืนไปทำไมเนี่ย
I'm always.
ก็ไอ้ร้านนั่นน่ะสิร้านพิซซ่า แม่งมาทาสีทับกราฟิกซิตี้ของแก๊งเราอ่ะกูจะไปสั่งสอนซะหน่อย
Let's go, bitch. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
นะดูสิฝีมือการขับของเองอ่ะยังเป็นไงบ้าง โอเคเดี๋ยวกูจะขับให้ดี คอยดูว่าการฝีมือ ขับรถกู
Hey, oh, Reese still run the barbershop?
Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago.
เฮ้ย ร้านตัดผม อ่ะ
Where I let that old fool in my head.
ยัง ตัดผมอยู่ไหมตะลุงนั่นอ่ะ
Yeah, I think I get cut up.
อ๋อตะลุงนั่นเหรอ
Whatever. You got five minutes?
ดูดปูนไปเรื่อย
Cutting you like a D J.
กูนี่ไม่กล้า
So when you running off again?
ให้ ลุงแก จับหัวเลย
I'm not. I'm thinking of staying.
กูว่ากูจะไปตัดซะหน่อยอ่ะ
Why?
My family, the homies is here.
We were always here, fool.
ไงยังอยู่ที่เดิม แล้วไปหาอะไร แดกซะด้วยล่ะ
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
โอเค แล้วเดี๋ยว
Don't expect me to kiss your ass or nothing.
นายแดกเสร็จเดี๋ยวฉันจัดการเรื่องของฉันเอง
You still a buster to me.
โอเคตามนี้
Yeah, okay. Thanks, homie.
ขอบใจมาก
Yeah, don't mention it.
ไม่มีปัญหาเพื่อน โอเคมา เปลี่ยนทรงผมนะฮะ
Make yourself comfortable, son.
แม่งอายทรงผมกู พี่ชายไม่กล้า
I can do all the modern styles, too.
นี่ด้วย กูมีเงินอยู่สามร้อยอ่ะ สามร้อยห้าสิบ ทำทรงอะไรได้มั้งวะ เดี๋ยวลองดูดิทรงนี้เป็นไง สามร้อยห้าสิบพอดี เอาทรงนี้แหละเอาให้ หมดตูดเลย
Would be proud.
<laughs> แม่มันหยิกหย่อยซะเหลือเกิน
Say hi to your brother for me. You know something?
เออโอเค
I take it back.
อยู่นี่หว่า
Old Reese still got it cracking.
ได้ได้ได้ นี่มึงเล่นใหญ่แล้วเหรอ
Man, what's this?
ปะ
Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit.
ร้านพิซซ่าร้านนี้สินะ
Looking too skinny, C J.
ที่มันบอ กว่าทาสีทับกราฟิกซิตี้ของ
Go and get us something to eat.
เราอ่ะ
I'm gonna finish this,
โอเคไปหาอะไรแดกก่อน
then I'm gonna take care of business.
แล้วเดี๋ยวที่เหลือฉันจัดการของฉันเอง ร้านพิซซ่าโอเค
Boy.
มีปืนมีอะไรพร้อม ถ้าเราแดกพิซซ่าเยอะนะครับก็จะทำให้เราอ้วนได้นะครับแต่มันก็สามารถที่จะเพิ่มเลือดของเรา ได้นะฮะ
Choose a blend of cheese and fat, sir.
อ่ะ กูไม่ได้เจ็บอะไรกูก็เดี๋ยวก่อนอ๋อมันให้เงินมาอยู่ สิบเหรียญ
Here.
โอเค
Next.
โอเคกูกินแล้ว เอาแล้วเอาแล้วงัดปืนขึ้นมาแล้วครับ
Give up the money.
เฮ้ย
This a raid.
หยุด นะเว้ย เอาเงินมาให้หมด
Ryder, not this again.
เฮ้ยมึงอีกแล้วเหรอ
It ain't me, fool.
นี่มึงจำกูได้เหรอ
Small. I feel sorry for your dad.
ใครเห็น มึงใครเห็นมึงกูใครก็ จำได้ทั้งนั้นแหละ
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
Same old C J.
มึงนี่มันอ่อนจริงว่ะ
Buster. Straight buster.
กากเหมือนเดิมเลยนะ ซี เจ
Oh, shit.
โอ้แม่ย้อย เร็ว
This pizza parlor's no pushover.
แม่งเด็กร้านพิซซ่าแม่งมีลูกปืนลูกซองด้วย โอ้โหมันกระหน่ำมาแล้วไป
What Take us back to the Grove, motherfucker.
เดี๋ยวกูเอาปืนลูกซองมันดีกว่า
Hop in, C J.
ต้องมีต้องมีงัดต้องมีงัด
I don't give a shit.
เออ เออเรียบร้อยกูได้ปืนลูกซองมันมาแล้ว
Saying?
โอ้ย
I'm not in the mood for this.
ไป เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ขอปิดซาวก่อนปิดเพลงก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เล่น อ่าตั้งค่าปิดเสียงก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เพลง YouTube มันเข้มงวดเรื่องของเพลง กูละเซ็งเป็ดจริงๆ เอามา YouTube มึงมาต้องลิขสิทธิ์เพลงอะไรแบบพวกนี้ด้วย ทำไมไม่ไปดูพวกช่องที่มันดูด คลิปวะ ฮะไอแม่ย้อย พี่หมีเคยเจอคลิปของตัวเองอยู่ในเว็บเวียดนามว่ะ <laughs> อันนี้เรื่องจริง ไม่รู้ไปได้ยังไง ป๊าบจอดแล้วเรียบร้อย
Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti, too. Later, homie.
ไป แล้วไปหาพี่เองบ้างเหอะ เออเออคนบ้านเดียวกันย่านเดียวกัน ต้องคุยดีๆกับแม่ง มา มาหาพี่ชายพี่หวาน
Come on, fat boy.
มาเลยไอ้เบาหวาน
Fat boy, fat boy, look at, look at,
มึงทำได้ขนาดไหนวะ
look who's here. It's Running Man.
โชดเข้าไป
What you think you back on the set?
I told you that, bruh.
Your word don't mean shit around
น่า พูดดีๆกับผมหน่อยก็ได้มาพี่
Come on, man. Give me a break.
We gotta go hit up the hood.
เอ้ย
Hey, C J.
Let them know you back on the set.
ไงซีเจ
The Johnson brothers is rolling again. Take this paint and go hit shit.
เรามีปัญหาเรื่องไอ้นี่ วะ
Start with our own set first.
Graphic City อ่ะ
Later on,
ตอนเนี้ย
we spread out, take the whole hood back.
You already spreading out, fat man.
อ่าเท่าที่อ่านคร่าวๆ
Let's see what you got, pork chop.
คือเรามีปัญหาเรื่องของ Graphic City
Hey, wait up.
เฮ้ย รอ ด้วย
Nah, thought you'd hang with your brother, huh?
เดี๋ยวฉันไป ด้วย
Oh, ease up, little man. Come on, let's get to
ก็ปัญหาเรื่อง Graphic City นะ ครับว่ามีแก๊ง
Wanna drive?
Yeah, for sure.
อื่นอ่ะมา เอา พ่นสีทับนะครับก็ภารกิจพ่น พ่นสเปรย์ กำแพง นะฮะ ให้กูว่ากูปิดเพลงแล้วนะ เฮ้ยอย่าไปสีกับตำรวจ บังคับยากกว่ารถ ไม่เหมือนในเมาส์กับคีย์บอร์ดเลย เออตรงนี้แหละนี่ นี่ไงไอ้แก๊งสีม่วงมาพ่นไว้ ในถิ่นของ เรา
Watch for those rollers as I tag this up.
ไหนมาดูฝีมือหน่อยสิว่าการพ่นสีของแกมันจะดีแค่ไหน ลายประมาณนี้แหละ ไป
You go get them, and I'll keep the engine running.
ไปจัดการ เอาอะไรสวยๆนะเว้ย แล้วก็ไป พ่นตามจุด ที่มันต้องการ เอาข้ามสิพ่อ บักบัก ไหนว่าไหนว่าอ้อนี่เอง ร้อย อะไรเนี้ย เอ้าไหนรถกูแล้วไอ้คันนั้นมาเข้ามาจอดข้างในข้างใน
Come on, let's cruise into Ballas territory.
ไป ถิ่นแก๊งม่วง
Man, you gotta you hit this up here, and I'll go off and do another hood.
อืม ชนท้ายเขาให้ ระหว่างที่เล่นแล้วมีฉากขับรถเนี่ยพี่หมีก็จะตัดข้ามเลยนะครับผม อ้าวตำรวจเสือก โอ้ตรงนี้แก๊งสีม่วงกูไม่เกี่ยว ข้างหน้าสองตัวว่ะ สงสัยต้องซัดก่อนแล้ว ซัดแม่งก่อนเลยเอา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  หมัดแล้วกัน
What the
เฮ้ย
fuck? I got a bead drawn on him.
เอ้ยมาถึงเริ่มก่อนเลย
Ain't no out here. Hey, man, you can't be doing that. Lasers go. I've got uh, boys.
อุ้ยสองดาวไอ้เหี้ยงานงอก เดี๋ยว เวนเวนเวน มาถึงต้นคลิปกูก็ จะจะตายหาซะแล้ว
Twenty-four seventy-four twenty. Radio, yes,
โอ้แล้วนี่ก็ไล่จริง ความชิบหายมาเยือน อ่ะกูจอดถึงหน้าบ้านกูเลย อย่าเพิ่งยิงกูนะ อย่าเพิ่งยิงกูโอ้โหเดี๋ยวฟักฟัก โอ้ save เกมไม่ได้เหี้ยสงสัยต้องปล่อยตาย โอเคตำรวจกูยอมแพ้ ผมยอมแพ้ครับยอมยิงตาย โอเคต่อจากเมื่อกี้ ฟาวเฉยเลย โอเคงั้นเราจะมางัดหมัดกันเลยครับผม
What the fuck?
Marcus of Queensberry rules only, baby.
งัดหมัด แม่งก่อนเลย
Get that fool!
จะได้ไม่ต้องมีใครตาย <laughs> ไม่ต้องไปพลาดยิงโดนตำรวจ
Come on, you young punk.
ไอ้เชี่ยมึง แต่กูจะโดนกระทืบตายก่อนไหม อืม ถีบยอดหน้าเขาให้
Crow, let's go out.
มาดัดฟัน เอ้ย
Bumping into you. You know who I am?
ไม่ มึงไม่ต้องกระทืบตรงนั้น พอมันเป็นออโต้แล้วมันก็น่าเบื่ออย่างเงี้ย อืม เอ้ย ทืบกระทืบ
I warn you, I don't give a fuck.
กระทืบกระทืบโอเค ร้อย เราจะได้ <laughs> จัดการอย่างสบายใจ เกมนี้ถ้าจะเล่นให้จบ คงอีกหลายวัน หลายคลิปเลยล่ะ แล้วนานๆกูว่างลงคลิปทีหนึ่ง ถ้าทางจะต้องใช้เวลาอีกนานเลยนะครับ ปีไม่ได้ เอาปีเข้าไป พอมันเป็นมือถือแล้ว มันจะรู้สึกว่าห่วยวะ นะ มันเป็นอย่างเงี้ย เออ นี่ครับเป็นภารกิจที่ต้องใช้ การปีนแล้วก็ ต้องจับเวลานี่แย่เลย โอเค พี่หวานเรามาแล้ว
Carl, quick, get in!
เฮ้ย ทางนี้ เอาขึ้นผิด เลน รถมันคนละเลนกับเราเราก็ เลยไม่ชิน
Get us back to the hood, C J.
ไป เอ้ย จะตามตูดชาวบ้านเขาให้ แวบเรียบร้อย
Like riding bike, ain't it, boy?
โอเค คลิปคลิปนี้ครับก็ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วเจอกัน part ที่สองนะ ถ้าชอบไงก็ ฝากกดถูกใจด้วยแล้วกัน บ๊ายบาย